ปารีสอากาศดี ไปเลยเดิน เดินเดิน ลุงนี่มาแถวนี้ก็ดีเนาะ แดดดียังพากันไปนั่งข้างในอยู่
คนนั้นแม่คิดเกินเข้าเขาที่หลังก็หาซื้อกินโอ้ยแต่เรากินราคาเขา
<laughs> เขาเก็บแพงเราเครียดอุ้ย
ฮะ
เขาเก็บแพงเราโกรธให้เขานี่
เครียดแล้วดิก็ธรรมดาแบบกันก็พี่แหละที่ระดาต่างหาก พอยังมาตีแต่ถอยลงเลย เรื่องประกาศจะแพงพอมาพูดแมงจะแพงกันคนนี้แหละ
ปกติเราเก็บอย่างเงี้ย8 ยูโร เออมันก็เอาแพงจริงร้านดอกไม้
โอ้ทุกที่เนี่ยมัน ตอนนั้นเองก็มากินก็วันนั้นก็ที่ว่ามันจ่ายวันนั้นก็ไอ้นั่นน่ะเก่าไง 10 ยูโร
ไก่ต้มก็ไม่แพงนะวันนั้นก็เรากินไก่ต้ม
เออก็ 10อ่ะ เออก็วันนั้นเองก็แก้วใหญ่เนี่ย
เออ
ก็10 ยูโร สามแก้วเนี่ย10 ยูโรเลย
เออแม่น ให้ทิปมันอีก5เป็น15ใช่ไหมวันนี้เลยไม่ ถ่ายวิดีโอนินทาเขาพร้อม
เขาอยู่ว่า
เดี๋ยวเอาสอง นู่นสวยจังเลยเห็นไหม ฮะ